ข่าวประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของเทศบาลตำบลหลุบประจำวันที่ 12 ถึง 23 มกราคม 2569 วันที่ 15 มกราคม 2569 นายอนันต์ประเสริฐนูนายกเทศมนตรีตำบลหลุบ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาลและพนักงานเทศบาล ได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายสุวัฒน์เข็มธนเพชร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์และส่วนราชการต่างๆ ในการติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหาผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรง ในพื้นที่บ้านคอนเรียบหมู่ที่ 1 โดยได้ให้ความช่วยเหลือด้านสุขภาพ การรักษาเบื้องต้น การจัดสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย และได้ส่งตัวผู้ป่วยเข้ารับการตรวจรักษาต่อที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์ วันที่ 18 มกราคม 2569 นายอนันต์ประเสริฐนูนายกเทศมนตรีตำบลหลุบ ได้นำคณะผู้บริหาร ปลัดเทศบาล และพนักงานเทศบาล เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล และร่วมจัดทำโรงทาน เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลครบ 90 ปี พระราชศีลโสภิต หลวงปู่หนูอินกิติสาโร เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธมงคล วันที่ 16 และวันที่ 18 มกราคม 2569 นายอนันต์ประเสริฐนูนายกเทศมนตรีตำบลหลุบ ได้ลงพื้นที่ร่วมกับผอ. เจ้าหน้าที่ รพสต.บ้านโนนสว่าง อสม.และทีม CG มอบผ้าอ้อมผู้ใหญ่ พร้อมออกเยี่ยมติดตามอาการผู้ป่วย ตามโครงการสนับสนุนผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับบุคคลที่มีภาวะพึ่งพิง และบุคคลที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะและอุจจาระไม่ได้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ในพื้นที่ตำบลหลุบทั้ง 16 หมู่บ้าน วันที่ 22 มกราคม 2569 ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลหลุบ นายอนันต์ประเสริฐนูนายกเทศมนตรีตำบลหลุบ ได้เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด เทศบาลตำบลหลุบ ประจำปีงบประมาณ 2569 โดยมีสมาชิกสภาเทศบาล กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผอ.รพสต.บ้านโนนสว่าง โรงเรียนในพื้นที่เทศบาลตำบลหลุบ และเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าร่วมการประชุม ซึ่งที่ประชุมได้มีมติ จัดการแข่งขันกีฬาในวันเสาร์ที่ 14 ถึงวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2569 แข่งขัน 6 ชนิดกีฬา ณ สนามกีฬาโรงเรียนคอนเรียบอนุกูล บ้านคอนเรียบ ตำบลหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์